สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำกรวยไหว้ครูแบบง่ายค่ะ เราฉีกใบตองความกว้างอยู่ที่4เซนติเมตรค่ะ เราจะทำลักษณะแบบนี้นะคะ จะทำเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ หงายใบตองขึ้นค่ะ แล้วพับใบตองจากฝั่งขวามือค่ะ พับลงมา3ครั้งค่ะ 2 และ 3 ค่ะ รีดเล็กน้อยค่ะ ฝั่งซ้ายมือพับลงมา3ครั้งเหมือนกัน 1 2 3 แล้วก็รีดเล็กน้อยค่ะ เราใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ แล้วก็จะใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เราจะทำกลีบใบตองแบบนี้นะคะ โดยการฉีกใบตองเราก็จะฉีกใบตองเท่าๆกันค่ะ ก็คือใบตองจะมีขนาดอยู่ที่ความกว้าง4เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราพับใบตองเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราก็จะทำเป็นกรวยค่ะ เราจะทำเป็นกรวย2ชั้นค่ะ เราฉีกใบตองใบแรกนะคะ ความกว้างอยู่ที่15เซนติเมตร ใบที่2 ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 10-12 เซนติเมตรค่ะ แล้วม้วนใบตองเข้าหากันค่ะ เป็นวงกลมค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดด้านบนออกค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำกลีบใบตองที่เราพับไว้ มาเย็บติดกันกับใบตองที่เราพันเป็นกรวยค่ะ แล้วเราก็จะม้วนใบตองทำเป็นกรวยที่2ค่ะ เราจะทำอันใหญ่กว่าชิ้นแรกเล็กน้อยค่ะ พับใบตองเก็บไว้ค่ะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วใช้กรรไกรตัดด้านบนออกค่ะ แล้วเราก็จะนำกรวยที่2สอดใส่กรวยอันแรกค่ะ เราจะฉีกใบตอง มาทำขอบของใบตองชั้นบนค่ะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ2เซนติเมตรค่ะ แล้วฉีกครึ่งแบ่งออกจากกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำใบตองที่เราฉีกออกนะคะ ไปวางแปะด้านบนค่ะ แล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เย็บประมาณ 1-2 ครั้งค่ะ แล้วเราจะนำใบตองไขว้กันค่ะ เมื่อไขว้กันเสร็จแล้ว เราก็จะนำแม็กมาเย็บไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำธูปเทียนมารัดใส่กับดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ที่เราใช้ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นดอกเข็ม ถ้าไม่มีดอกเข็มวันนี้แม่แรมก็จะใช้เลือกเป็นดอกดาวเรืองค่ะ แล้วก็ตามด้วยหญ้าแพรกค่ะ แล้วก็จะมีดอกบานเม็ดละโรย แล้วเราก็จะรัดให้แน่นค่ะ แล้วใส่ดอกมะเขือด้านบนค่ะ เท่านี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำไปใส่กรวยไหว้ครูสวยๆได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกรวยไหว้ครูแบบง่ายค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแม่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของแม่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ